สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟอร์ดกุนั่นนะครับ วันนี้ที่เดิมนะครับที่เก่าสต็อกริมน้ำของ อาร์ เอ กัลปพฤกษ์นั่นเองนะครับ วันนี้เรามีเตรียมรถส่งมอบหนึ่งคันนะครับ เป็นด้านหลังของเราเอง ลูกค้า เอฟ ซี จากบุรีรัมย์เดินทางมาไกลเลยนะครับกำลังจะมารับรถตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวลูกค้ามีเลิก แปดโมงครึ่งนะครับ ก่อนจะพบลูกค้า เดี๋ยวเรามาพบรถตัวจริงก่อนนะครับ ด้านหลังของเรานะครับเป็น Everest Titanium สี่คูณสอง นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท อันนี้รวมสีขาวมุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกโปรโมชั่นพิเศษว่าคันนี้ได้อะไรไปบ้าง และชุดแต่งแบบนี้ต้องเพิ่มเงินหรือเปล่านะครับ มาด้านหลังของเรานะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ Wixter นะครับ แต่ custom ด้านล่างก็คือจะเป็น ชายกันชนก็คือจะเป็นดำเงาอ่าแล้วก็คำว่า Wixter นะครับ และกระจังหน้านะครับ ก็เป็นกระจังหน้า Wixter เหมือนกันนะครับ พร้อมไฟ สาม จุด อันนี้ก็ลูกค้า request มา อันก็จัดการให้นะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ก็ครอบไฟหน้าก็ใส่เข้าไปให้นะครับ เพื่อเพิ่มความหรูหราและดูให้รถมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ พอมาถึงด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเรานะครับ ก็ใส่เป็นซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อแบบเฟืองอ่าเป็นสีดำเงาเพื่อให้รับกับชุดแต่งนะครับ แล้วก็เพื่อให้ตัดเข้ากับสีตัวรถนั่นเองนะครับ พร้อมกับตัวยาง นะครับ ล้อและยางนะครับ เป็นล้อ Oasis นะครับ พร้อมด้วยยาง เอ ที All Terrain Sumex นะครับ ก็ใส่เพื่อเพิ่มความดุดันให้ตัวรถดูมีความดุมากยิ่งขึ้นนะครับ Offset นะครับ ตัวนี้เป็น Offset ศูนย์นะครับ ก็ไม่ได้ กว้างมากนะครับ แต่ก็ทำให้เต็มซุ้มพอดี แล้วก็ดูหล่อ แล้วก็ดู smart ขึ้นนะครับ มาถึงด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรถ Euro Five แล้วนะครับ ผมแจ้งนิดนึงของรถของผมนะครับ จะเป็น Euro Five เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีรถเก่าและค้างสต็อกแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกว่าล้อนะครับ ก็จะทำให้มันเต็มซุ้มนะครับ ซุ้มก็จะทำให้รับกับตัวล้อนะครับทำให้ดูรถดูเต็มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลัง นั่นเองนะครับ ด้านหลังอย่างที่บอกนะครับ ว่าใส่ก็ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปด้วยนะครับ ครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องครอบไฟท้ายเข้าไปนะครับ ชายกันชนด้านหลังนะครับ ก็ใส่เป็นชายกันชนของวิกเตอร์ อ่านั่นเองนะครับ พร้อมท่อหลอกนะครับ ท่อหลอกตัวนี้นะครับ ก็เป็นท่อหลอกแบบแปดเหลี่ยมนะครับ Infinity นั่นเองนะครับ ก็สามารถสั่งแต่งได้แล้วก็ตรงกลาง นะครับ ก็เป็นสีดำเงานะครับทำให้รถดู มีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนภายในนะครับ ก็คันนี้เป็นตัวรถเดิมๆนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าผมก็คืนให้ลูกค้าไปนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับของตัวไทเทเนียมจะเป็นเบาะแถวที่สามแบบพับไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ เป็นไงครับทั้งหมดของตัวรถ Everest Titanium สี่คูณสอง นะครับ พร้อมแต่งนะครับ อย่างที่บอกว่า พิเศษ พิเศษยังไงนะครับ คันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือว่ารถราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยนะครับในระยะเวลา สี่สิบแปด เดือน พร้อมรับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับผมให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับไม่ต้องเพิ่มเงิน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มชุดแต่งด้วยในราคาพิเศษนะครับถ้าลูกค้าคนไหนสอบถามเพิ่มเติมทักเข้ามาสอบถามได้นะครับว่าเธอ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หรือจะเป็น ไลน์ แอด แอดไซน์คุณอันทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถรีวิวสวยๆ หรือแคมเปญพิเศษอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกเหมือนกัน นี่ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ
เมื่อกี้ใครโทรมาไม่รู้